วินิจฉัย
อืม
น่าจะเป็นแค่ไต่สวนเพราะถือว่ายังไม่ได้ข้อมูลจากฝ้าคุณทักษิณเนี่ย
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
แล้วข้อมูลจากแพทยสภาถ้าเกิดศาล
เนี่ยตรงนี้ที่ผมกำลังจะพูดนะว่าโอเคปปช.ก็บอกว่าให้ข้อมูลไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
แพทยสภาเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าศาลท่านจะขอไปเลยไหม แต่ผมเห็นความเห็นอาจารย์เจตนะวันนี้ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าอาจารย์เจตเขาบอกว่า อันเนี้ย วันพรุ่งนี้ศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่การตัดสินแบบ คดีทั่วไป
อืม
ครับ
มันเป็นการตัดสินที่มันมีผลตัดสินมาแล้ว
อืม
ว่าจำคุก มันแค่ศาลแค่มาเหมือนรีไวซ์ว่าคุณได้ติดจริงไหม
ถูกต้องแค่บังคับใช้กฎหมายตามเดิม
ครับ
ใช่ใช่
เฉยๆโดยที่ติดจริงหรือเปล่าแต่ว่าคำว่าติดจริงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าในอดีตในประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันเคยมีกรณีซึ่ง
ครับ ครับ
มีรายละเอียดในการชี้แจงไหมว่าสถานที่ซึ่งเป็นโรงพยาบาล
ครับ
ตำรวจ นับไหม
ครับ
นับไหมว่าเป็นเรือนจำ
เข้าใจนะ
ใช่ไหมคือถ้ามันไม่นับในที่สุดอันนี้ตีความไม่ยาก
คือที่ผมจะพูดต่อเนี่ยคือ ที่บอกว่าตอนแรกคิดว่าจะยังไม่มีมติเพราะคุณทักษิณยังไม่ได้ชี้แจงถูกไหมก็ขอขยายเวลาชี้แจงอาจารย์เจก็บอกว่าอันเนี้ยมันคนละเรื่องกัน
อืม อืม